สบายดีพี่น้อง พบกับซ่องน้องมินนี่พี่น้อง มื้อนี้บุกนาน้องเยี่ยมอีกแล้ว
เรือกระต่ายเนาะ น้องไอ้หน่อย น้องกระต่าย
มาเล่นพี่น้องเอ้ย จักสิมีเมนูหยังดอก ถ้าเบิ่งนำกันเนาะ ต่อไป คั่วหมากพริกใส่ลาบงัวบ่เนาะ
ลาบงัวอยู่ ลาบเทา ลาบเทา
น้องนิดกำลังเอาแข่วปลาหมึกออกพี่น้อง สิตำปลาหมึกจ้า
อันพวกเขาร้านเอาบล็อกมาเขาลง
เฉลยเมนูแล้ว สิตำปลาหมึก
บอกร้านก่อน เดี๋ยวเขามาเลยนั่น
น้องมันตกป่องนะเฮ้ย เสียดายเด้เฮ้ย
บอกเขาโลด มันจะ
พี่ฮะ อีนาง มาอยู่นำอาเทนเลย โอ้
แม่ ถูกมาเลยอ่ะ ถูกมาทางหน้าเด้อ
นั่ง
เพราะว่า
นั่ง
มันจะสิเอา
หน้าขาวข่อย
มันจะสิบ่คนใกล้ บ่คนบ่ใกล้ไปได้นะ
หน้าข่อยขาวขึ้นอยู่บ่
ขาวกว่าเก่าหั่นแหล้ว
เอ้า ข่อยมีอัน ข่อยใส่เบิดแสนห้า
เจ้าก็บ่อยากให้พี่นางหน้าขาวแน่ว่าซั่นน่ะ
พี่นางก็ที่แล้ว
โอ้ย ผู้เต็มคู่
โอ้ย ยอมแล้ว
ทาครีมอันนั้นนะ หมกนะ
เบิดบ่แจ่วหวานมื้อนั้นน่ะ
กินบ่เบิด
เออ เดี๋ยวข่อยสิจัดการเองเห็ดปวกพี่น้อง
บ่ มันบ่เข้าโรงเรียนไหน พากันไปมันสิบ่
กินได้บ่ กินบ่ได้ ยับเข้าก่อน มันสิตกกล่อง
เออ อย่ามา อย่ามา
อย่าไปอีก
หากบ่เอาเลย
ทาอยู่เฮาทาแต่กลางคืน
หน้าขาวๆแดงๆน่ะ บ่ลำแล้ว
ย่านกกกอง
กลางคืนน่ะ ท้องบ่กลางคืนน่ะ โอ้ย จะแม่นซะ แล้วมันสิถูกน้ำหนาแหละ คะแนนนี่น่ะ
ทาคู่หนึ่ง มันกลางเว็นน่ะทากะลับนึงกะลับกันแดด
แขว
มันสิเข้ากับหน้าเลย
แขว แขวมันบ่ แขวมันมา
บ่แม่นหยังได้พี่น้องอันนี้นะ เห็นผู้สาวหน้าขาวแล้วก็มานั่งเฝ้า เพิ่นก็พอเพิ่นได้เนาะไอ้นะ
เป็นผู้หญิงน่ะ
เห็นเอื้อยน่ะ เห็นผู้สาวว่าซั่นซะ แล้วมานั่งเฝ้า
ยินบ่ จักแหละ จังไงบัด น่า ก็มันสิไปน่ะ สวยบ่สวยมันไปคือเก่า แต่งกันไปเลย เดี๋ยวได้ขนมมันสิไปน่ะ
ใช่ แต่ว่าอันหนูมัน
คนปากปลาแดกอันนี้นะ
แต่สวยเหมือนเงินสิซื้อบัตรก็บ่มี มันสิตายแล้ว สิบ่มีเงินกินอีก
บ่เป็นหยัง เอาความสวยไป
โอ้ย ตำซำหุงบ่
แกงเส้นรถไทยอ่ะ
บ่ยายของไผนี่นะ
ไทย
ได้บ่เฮ็
ข้าวปุ้นพี่น้อง
เจ้าก็ได้
ลวกปลาหมึกพี่น้อง
น้องมอส ปกติได้นั่งอยู่ข้างนี่ติ มามื้อนี้จะคือบ่มีหม่องนั่งวะ
เขาแจ้ง
เป็นมีคนเขิน
เป็นคุ้มมันเป็น
บ่ได้เกินลงหิวข้าว
น้องมอส FC คอมเมนต์
เอ้า บ่ทันกินข้าวเพลติ
น้องมอส อันตัวผอมไหม ทรงผมนี้เหมือนอันขี้ยาเลย
เสียใจด้วยนะคะ หน้าตาแม่ติดกันไม่รักอะ
แน่ เอาแบบว่าอยู่โตเลยนะน้องเมตา
เออ ถ้าได้ซองอยู่โต
บ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ย เสียงเจ้าของ ได้ยินแต่เสียงขาเนาะ
โอ้ย พี่น้อง น้องมอสก็ตก
แม่ย่านี่ แม่เฒ่านี่
หิวข้าวลูกไง หิวข้าวเช้า
อ้าว
จับตาเบิ่งอัน
แม่นบ่ บ่แม่นอัน คิด
เออ ต้องให้อ่านหมด
สิเลือกคนนั้นคนนี้ดีซั่นนะ
เออ เพื่อนเลยเด้อ
เกี่ยวข้าวนะ
ต้องอยู่นั่น
นั่น
บ่าวต้ากับมักน้องมิว
ไอ้โม่ดีกว่าเว้ย
มิวใช่ดอกพี่น้องเลย มิวผู้อยู่เฮือนผู้เลยเนาะ
ไอ้ต้าก็ผู้ไว้แล้วกูขี้ข้านนั่นหวายน้ำ
น้องเยี่ยมสิตำพี่น้อง
ค่อยๆ ตำ
<laughs>
แล้วมันสิแซ่บอยู่บ่
แซ่บ ช่อยกันถือกระใบซ้ำนะ
แม่เฒ่าบ่บอกเฮาให้เอาข้าวปุ้นมานำ
มื้อเช้านี่นะ
ไม่ใช่ เออ ไม่จักเคย
ข้าวปุ้นเรือน ซื้อมาว่า
พี่เด้อ บักพริกหนู นี่ไง อาแซ่แล้วนี่
แต่ยังบ่ควันเลย คนสิแล้วสิแล้วใส่ถุง
เออ ตั้งของนี่แหละ เออ เยี่ยม
ไอ้หมูยันหมูอายแล้ว
คาเซียหลายๆ พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
อ้าว มานี่ก็ข้อๆ อีกนี่
อ้าว คันละข้อกับสองข้อ
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้แม่ต้าพาน้องนิดมาหาน้องมอสจัก
ไอ้มีดไปหาจับมันปลาแดกเป็นนวดทาน
มาเฮ้ย
น้องเยี่ยมเฮ้ย เม็ดลูก
จักน้อง
ใส่อันนี้เยอะ
เฮ้ย แล้วมาพริกเข้าตาได้เฮ้ย มีด
แผนแม่ต้าอยากซนต่อซนพี่น้อง บ่อยากเสียค่าดอง
ธรรมดาแล้วเนาะ เนาะ
เออ แม่เฒ่านี้ก่อนว่าซั่น
แล้วก่อน แน่ แม่เฒ่าเปิดโอกาสให้เราอะ
เต็มปากเลยพี่น้อง
เต็มปากแล้ว ปลาทองอยู่
เอาตัวนั้นบ่บะ
ตำปลาหมึก
เอามาจากเถียง
ใส่ข้าวปุ้นค่ะ ใส่อีกหนู บักพริกนะ
เผ็ดหลายอย่างมันสิกินบ่ได้
นี่เด้อเป็นนัว
แป้งนัวก็ห่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แป้งนัวห่อมานะจ๊ะ
เผ็ดได้ไหมเฒ่า
อย่าใส่หลายเด้อนาง
พออยู่
เอาซะนั่นท่านเบิดบ่น่
ะ สิบ่ได้ซั่วลงกะซามซะติเฮ้ย
ย่านอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่าวมิตรบ่กินเผ็ด น้องเยี่ยมเลยบ่กล้าใส่พริกหลาย
ย่านมันเข้าตาอยู่ไปเลย
น้ำตาลใส่เลย หยิบมาบ่าวมิตร
หวานแบบเลย
บ่ใช่กะว่า <laughs> กูสิตกซานแหละสู
ว่าน้องเยี่ยมมันเลยได้หวานแน่
พู้นคาเซีย อันน้องชายน่ะเขินกว่าเอื้อยเดี๋ยวนี้นะ
สบายดีป้าลุง
เจ้าว่าอันบาตำแห้งๆนั่น เจ้าว่าบ่าวมิตรแอบแนมสายตาไปทางเสื้อสีเหลือง ใส่ปกปกปกเด้อพี่น้อง อย่าเด็ดขาดเด้อบ่าวมิตร ใส่บ่น้ำตาลนะ
ใส่นิดหนึ่งค่ะ ได้ครับนะ
บ่ใส่กะหวานเลยพี่น้องเอ้ย
บ่าวมิตรว่า ตลก ตลกจริงๆ พวกเอง โอ้ ย่านได้ซั่วลงกะซามปลาหมึกอยู่พี่น้องเอ้ย
เราจะใส่น้ำตาลน้อย ปิ๊ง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 
พอ สามีปกติน่
ะ ว่าของโตแล้วบ่อยากหวาน โอ้
กูบ่อยากเห็นนั่น หลานชายกูสิโตนเถียงกันมื้อนี้เด้ ไม่เป็นไร หมึกปลา
แม่แห้งแห้งสูตรเขาบ่จ้า
เออ ไปตาจ้าเลย
ใส่น้อหมากนาวพี่ฮะ หมากนาวอยู่กับตา
หมากเล่นได้มีอยู่บ่
เดี๋ยวแม่ตาสิจัดให้เอฟซีฟรี
ใส่ว่าหมากเล่น
ก็ยัง
หมอนเลยเนาะ
หมอน
โอ้
หมอนขาดมาแล้ว
แม่ย่าพุ้นนะสิติกจิกหมอนเดี๋ยวนี้นะ
แม่ย่าฟินกว่าลูกเขย ฟินกว่าลูกชายกับลูกใภ้ลูกเขยแหละพี่น้อง
มีโอกาส
มีทั้งเขย มีทั้งใภ้อยู่นั่นนี่
โดนๆ เขาสิมาแต่เพราะว่าเขาเข้าโรงเรียนเนาะ
แม่น หากับมื้อนี้แหละ
เขาย่านตีโป่งนี่มันตายเลย สองคนเฮานี่
เออ บัดนี้วันจันทร์เพิ่นเว้าเขา
มื้ออื่นก็เข้า
คือยังตีโป่ง
คือบ่หยุดให้ซะเนาะมื้อเดียว
ใส่อาบักเขือเทศนะ
ถ่ายคลิปอยู่แล้ว
เบิดบ่จักเฮ้ย
อย่าตีโป่งให้
ใส่แต่หมากนาวเลยเฮ้ย เอาใส่เบิดหมากเลยเฮ้ยเอ้ย
โอกาสมันหา
นะให้ไอ้มิตรนะปาด
ใส่เบิดหมากเข้าไป
มันมีบ่อยๆ ตีโป่งกับแม่
มันบ่แม่นยามดำนาเนาะ
เอาข้าวปุ้นลงหนู
โอ้ย อย่า แม่ตาก็แม่
แล้วก็แบบเฮาอันหมากถั่วน่ะถอกลงอันซามปลาหมึกเลย แล้วก็เอาข้าวปุ้นมาซั่วซั่วใส่ครก แล้วก็เทลงซามปลาหมึก
โมได้อยู่นำข่อยบ่ตำโป่ง มันน้องมิวได้สนะ จูงเมือก่อนติเฮ้ย
จูงงัวเพิ่นว่า
ไปว่ากินหญ้าเนาะ
ไปจูงงัวบ่เนี่ย บ่โม ไปจูงซอยโลด
แป๊บเดียวเนาะ
ว้าย แม่น เจ้าก็จูงจัก 20 นาทีก็อิ่มแล้ว
น้องสาวก็อย่าแข็งมาเด้อ สั่นเห็นแต่มีดจ้อง
เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
เอาพอดีเลย
แป้งนัวใส่แล้วหนู
ใส่เลยเด้
แป้งนัวลุงเอ้ย แต่ถ้ามันเบิดไวก็คือเห็นนั่นเด้อ ห่อคู่มื้อ ห่อมากินเอง เด้อ แป้งนัวดองเจ้า เบิ่งเลยเด้อ เห็นห่อคู่มื้อก็บ่ไหวเด้
<laughs>
มาคู่มื้อ ห่อคู่มื้อ
แซ่บมันยังห่อมาน่ะ
อันเก่ายังบ่เบิดห่ออยู่
แม่น ว่าแม่น้อง
เอาซั่วลงกะซามเลย อาว่ามันสิโลดหมากถั่วแน่
ครับ หมากหุ่งก็ใส่บ่
หมากหุ่งอีก เอามากะซามสิถอกน้ำมันถิ่ม
หน้าที่เจ้าบักหุ่งซะก่อนลูกสาว
ข้อยก็ลืมมันหลายอย่างโพด เทลงเลยเลยเฮ้ย เทจวกซั่วอยู่ลุ่มเลย คน เอาหมากหุ่งยายลงเฮ้ย หมากหุ่งตำมันบ่ได้ตำ มันสิเข้ากันอยู่บ่เนาะพี่น้องบัดนี้
หมากหุ่งตำก่อนเนาะแม่เฒ่า
ตำหมากหุ่งก่อนบ่
จั่งเอาลง
ใส่ไปเลย มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังว่าซั่น
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เต็มกะซามหนึ่งแล้วไปเลย
ตำใส่กะซาม
คันครกกะสองครกพุ้นแหละ
เป็นตำซั่วไปเลย
ป้าลุงสุผู้สุคน เอฟซีทุกท่าน
ขอขอบพระคุณล่วงหน้า
แม่น ขอบคุณล่วงหน้านะจ้า
ขอบคุณยังยาย
แป้งนัวมันหวานแน่ แป้งนัวแซ่บ
แป้งนัวแซ่บๆ แล้วก็ครกใหญ่ ซัพพอร์ตแน่น้องมิตรกับน้องเยี่ยมแน่เด้อ ครกใหญ่ว่าซั่น
ครกมันน้อยโพดบ่ สีสันเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ครกน้อยมันเหลือว่าซั่น ถ้าถ่ายสิตำใส่ครกมันเหลือ
หมึกเน้นๆ
ตำพอดีกับครกมันบ่พอกิน มันหลายคน
ซิมดูเฮ้ย
ซิมอยู่
ซิมดูไอ้มีด
ซิมเลย
เอากัน ซิมน้องเยี่ยมกะเอาบ่วงส่วนเข้าไป น้องมิตร น้องมิตรก็ส่วน ข่อยย่านแซ่บอยู่พี่น้อง คนอื่นกินจักสิเป็นจั่งใดแหละ
เบิ่งอาซิมเอง เป็นอะไรเฮ้ย
ยังมันจาง
จ่อบ่จักเนาะ
จ่อ น้องมินนี่เว้าแบบเยอะๆเลยนะ
จอ
จักจอหยัง
จอจาง
อย่าไปว่าได้จอเค็ม จอเค็มน่ะบ่ไหว
จาง
น้ำปลา
แป้งนัว
เอ้า จางก็ใส่
นิดหนึ่งเฮ้ย มันอยากพอดีแหละ
นี่ต้อง
เออ คนบาดนี้
คือจะจ่อย
มุดจอมาเด้อพี่น้อง
ปลากระป๋องนี่ใส่น้ำปลาเค็ม
อำลาพาจากเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากติดตามช่องน้องมิตรเด้อ
น้องมิตร น้องเยี่ยม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี